ขอนแก่นกาฬสินธุ์ ตอนนี้อยู่กาฬสินธุ์เหรอน้ำยังเต็มอยู่เลย
นี่ไง
วันนี้ก็สวยเนี่ยแม่
หนูนี่สองข้างทางนี่ น้ำยังเต็มอยู่เลยนะคะที่กาฬสินธุ์
แม่ดูเขาหาปลาเนี่ย
เต็มทุ่งนาน้ำท่วมด้วยน้ำท่วมอ่ะ ดู ก็หาปลา อุ้ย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  โอ้โห เขายกสะดุ้งไหม
ขายของมึงเนี่ย
เออขายข้างทางเลยอ่ะ
โอ้โห
ดูดิเนี่ยเขาหาปลากันอ่ะ นี่หนูดูเขายกสะดุ้งกันนะเห็นไหม ยกสะดุ้งยกสะดุ้งเดี๋ยวดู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  ยกสะดุ้งน้ำใสแจ๋วเลย
ต้นมะฮุงคือสิอิ่มน้ำคักเนาะ ดูต้นกล้วยไปแล้วมันเนี่ย จนตายเบิด
คนเอาโอ้โหดูน้ำสิ นู่นนู่นนู่นน้ำไหลนั่นน่ะ101 20 โลน้ำ ล้นเลย น้ำใสด้วย เดี๋ยวดูเขายกสะดุ้งกันนู่น
พวกน้องนา
บ้านโคกน้อง
เอาบ้านหลังนั้นท่วมเปล่าเนี่ย
เนี่ย
รอดได้ไง
เออ
รอดได้ไง
ยกสูงด้วย
ยกสูงบ้านยกสูง โอ้โหน้ำเต็มถนนเลยฝั่งโน้น
เมียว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 
น้ำเต็มถนนเลยฝั่งโน้นอ่ะ
ลาไม่ไทย
เดี๋ยวนะหนูดูน้ำ
ลาไม่ไทย
ดูน้ำซิดูน้ำซิเดี๋ยวให้ย่าแป๊บหนึ่งนะ
โอ้ยมันจะท่วมคอได้อะ
ตายน้ำยังเต็มอยู่เลยอยู่ อาคาผม ดูนี่น้ำเห็นไหม water water
หนู
เนื้ออู้น้ำ นั่นน่ะป่ากล้วยอ่ะ
เกิดลำเปล่า
เขื่อนลำปาว
เกิดลำเปล่าเปล่าเนี่ย
ฝั่งนู้นมันน่าจะสูงกว่าเนาะน้ำเขาเอาที่กั้นไว้ อยู่101เหรอ
ฝั่งนู้นวิ่งไม่ได้แล้ว
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเต้
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์กำลังจะเข้าร้อยเอ็ด
ครับ <laughs> โห น้ำยังเต็มอยู่เลยฝั่งนู้นรถวิ่งไม่ได้เลย อยู่กาฬสินธุ์นะคะกำลังจะเข้ากำลังจะไป101น้ำยังท่วมเต็มถนนอยู่เลย ฝั่งนู้นรถวิ่งไม่ได้แล้วนะคะ รถวิ่งได้ฝั่งเดียว
สักหน่อยฝั่งนี้ก็จะวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ดูนั่นท่วมเห็นไหมทุ่งนาเขา บ้านเขาท่วม
โอ้ยเขาตายแล้วนะ
ข้าวแช่น้ำเลยอ่ะ
ดูนะจมเนี่ย
ดูเถียงนาน้อยที่นั่นน่ะจมน้ำอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยดูนะ เบียบมัน
ปลา
เขานะ
ทุ่งนา
เขาตายมาแล้ว
เอออันนั้นมันเถียงนาดินะเนาะอยู่กลางน้ำนู้นน่ะ
แต่อันนี้นาข้าวนะเนี่ย
นั่นน่ะนาข้าวนะนั่นน่ะน้ำท่วม
งอแงแล้วงอแงแล้ว
เห็นไฟลิบลี่ลิบลี่อุ้ยน้ำแตกสวดสวด
โอ้น้ำลูกน้ำ
เห็นไหมเห็น water ไหม water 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 โอ้ยโอ
โอ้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 เตะ
้
ไม่เห็นเนาะ
water มันอยู่ในน้ำนี้เราก็ไม่ได้ชินทางเนาะ Water water ดูบ้านเขาที่เนี่ยดูบ้านเรือนคนสิ ดูที่นั่นน่ะลูก
หาป่าเปล่านะ
เขาจับอะไรเนี่ยเขาดักขาย <laughs> หนูชอบใช่ไหมน้ำท่วม น้ำกระจายเลยเนี่ย นะครับ โอ้ยตายแล้วตายแล้ว
หน้าเขาเป็น น้ำไปเลยเนี่ย
นาข้าวเป็นทะเลไปเลย ไปค่ะ ไปต่อนะคะ อันนี้เขามาทำอะไรเขาก็
ยกสะดุ้งนี่แหละ
มายกสะดุ้งกัน คนเต็มเลยโอ้โห
ยิงปลาก็มี
ยิงปลา อุกน้ำมันใสอะเนาะ
พยานนี่
โอ้ถนนฝั่งนั้นวิ่งไม่ได้นะคะ
เด็กเล่นน้ำเนี่ยเห็นไหม
เด็กเล่นน้ำกลางถนน
ตอนถ่วมมันเหลือเด็กหน่อยก็เลยน้ำ
โอ้ยนั่นไง
พอตังตัวเขาเลยน้ำ
กู ไอ้ที่เขามาช่วยเหลือมั้งนั่นน่ะเนาะ โอ้ยตายฝั่งนั้นน้ำท่วม
โอ้ถ้าบ้านอพยพอพยพข้างนอก
โอ้ ข้างในเนี่ยสงสัยจะท่วมกันเนาะในบ้านนั้นน่ะ โอ้ยได้ไม่เห็นมาดูกับเขาก่อนแล้วเนาะ อะไรเนี่ยวัดท่ากลาง นี่นะคะกาฬสินธุ์ น้ำยังท่วมอยู่เลย ไฟแดง